จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเคยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซวันนี้เสนอให้ชมไปตอนแรกนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ทุ ทัสสะ พะลุสาวาจา คนโกรธมักมีวาจาหยาบ
ปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ ไปชมภาพความน่ารักแสนรู้ของเจ้ายูอุยค่ะ เป็นลิงชิมแปนซีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อยู่ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งในนครฉงชิ่งของจีนนะคะ มันกำลังตัดเล็บตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพี่เลี้ยงของมันค่ะ ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ